สวัสดีครับพบกับครูกล้วยอวยใส้แตกนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับอ่าบะหมี่หรือ อ่าบะหมี่ถ้วยนะครับกระทะร้อนนะครับอันนี้เป็นรสหม่าล่านะครับหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมเออมันในใหญ่ๆหน่อยนะครับอันนี้ผมจะมาลองรีวิวเขาบอกว่ามันสามารถกินได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปต้มแบบว่าเอาน้ำร้อนมาต้มพกไปไหนได้เลยมันมีน้ำร้อนในตัวโอ้โห มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอันนี้ผมสั่งมาสามอ่านะฮะสามรสเลยนะครับก็มี อ่าแบ็คชาบูคือชาบูน้ำดำนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น อ่า แจ่วฮ้อนนะครับแจ่วฮ้อนแซ่บๆหน่อยนะฮะอันนี้นะครับส่วนอันนี้คือ แบ็คมาล่านะครับเอ้ยคือมาล่านั่นเองครับซุปมาล่านั่นเองนะฮะอ่าเดี๋ยวเราเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูครับ แกะก่อนเนาะ แรก อันนี้ผมสงสัยมาตั้งนานมันเป็นยังไงครับเพิ่งเคยได้ยินนะครับอ่าเพราะว่าผมดูจากเอ่อ YouTube นะครับของรายการของ คุณโจโฉนะครับว่าเขา ไป อ่าอะไรนะกินด้วย บะหมี่ถ้วยร้อนนะครับนี่ เรามาดูนะข้างในภายในก็จะมี น่าจะเป็นเครื่องปรุงนะครับนี่คือช้อนนะครับ คือช้อนหน้าตาเป็นอย่างนี้เห็นปะ แกะนี่ก่อน อ่า ไอ้นี่น่าจะเป็นถุงความร้อนนะครับนี่คือถุงความร้อนนะ เขาบอกว่า มีคำเตือนนะครับใช้สำหรับปรุงอาหารนะครับห้ามรับประทานโอ้โหผมคงไม่กินแน่ๆนะฮะ เอ่ออย่าใช้ในที่อับอากาศ หลีกเลี่ยงไฟแล้วก็ห้ามสัมผัสกับน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ห้ามใช้กับน้ำร้อนด้วยโอ้แสดงว่าใช้กับน้ำไม่ร้อนนะครับอันนี้นี่ นะฮะมันมีคำเตือนอยู่ข้างๆด้วยเห็นไหมเออ เอาละเดี๋ยวผมจะมาแกะอันนี้ก่อน ผมก็เคยเคยกินครั้งแรกในชีวิตนะครับ ลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ย มันแน่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยแน่นมากๆนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมน่าจะ มีดก่อน นี่ใช้มีดแล้วล่ะมันดูแน่นมาก อืม อืม นะครับประกอบด้วยก็จะมี อ่าอะไรอ่ะ หมูเหรอ มันก็ไม่ได้ใหญ่นะพูดถึงอ่ะ ครับคือมาม่ามันก็มีนิดเดียวครับนี่แค่นี้เองเนี่ยเห็นปะ เหมือนมาม่าบ้านเราอ่ะนิดเดียวนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราควรที่จะหา เรียกว่าอะไรนะ อะไรมาใส่เพิ่มนี้ผมก็หาไม่ทันนะเพราะมันดึกแล้วเดี๋ยวผมขอไว้รีวิว อ่ารอบหน้านะครับส่วนของ อันอื่นอันนี้เรามาลองวิธีการให้ดูแนะนำตัวอย่างมันก่อน มันจะเป็นหลุมลึกๆอย่างนี้ครับแล้วเราก็ใส่ไปเลย นะ ผมใส่เครื่องปรุงมาก่อน ปุ๊บ อันนี้คือโอ้แดงแป๊ดเลย น่าจะเป็นอ่า เนี่ยฮะพริกหม่าล่านะครับ อืม แค่เห็นก็แซ่บแล้ว เอาละเอาละ เดี๋ยวผมต้องใส่น้ำลงไปในนี้ชัวร์ แล้วถ้าผมทำผิดเลยก็ขออภัยนะ หาน้ำก่อนอ๋อน้ำ นะครับน้ำก็จะมีสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็น่าจะเป็นอันนี้เทไปเลย เทท่วมแล้ว นะเออ ส่วนที่สองก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันต้องเทเยอะเทน้อยนะนี่เอาน้ำ น้ำจริงมาเท ลองดู อืมน่าจะได้แหละ ไม่ได้เดี๋ยวก็ไม่ว่ากันเขาบอกให้เอานี้ ใส่มาเลยวิธีการใช้อ่ะมีไหมอ่ะ โหลดใช้ทันที อ๋อมันมีมันมีซองผมเกือบแล้ว <laughs> ผมเกือบแล้ว ครับพอใช้ทันทีก็ฉีกมาปุ๊บเนี่ยมันก็ จะมีอย่างนี้ครับเหมือนที่เราไปต่างประเทศนะครับมันจะมีซองความร้อนนะครับผมก็ใส่ไปเลยนะเดี๋ยวผมเรามาถ่ายให้ดูเลยครับผมมาถ่ายให้ดู โอ้มันร้อนแล้วอ่ะ ผมก็เอานี่ใส่ลงไปเลย นะ ต้ม เห็นไหม เดี๋ยวลองดูมันเดือดไหมนะครับ โอ้มันเสียงปุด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 ครับมันน่าจะเดือดแหละ เสียงได้มันเดือดแล้วครับ อุ้ยมันเดือดจริงๆด้วยดูดิ เห็นไหม น้ำมันเดือดครับ โอ้โห เดี๋ยวเราปิดฝาไว้หน่อย เผื่อมันจะ work ขึ้น นะปิดไง <laughs> ปิดไม่เป็นเอออันนี้เขาปิดฝาไว้แล้ว เอานะครับตอนนี้เราก็ได้ นะครับ บะหมี่แล้วนะครับอ่าอาจจะยังไม่สุกดีนะครับเพราะว่าผมอาจจะใส่น้ำเยอะเกินไปนะครับด้านล่างนะครับเออ นะครับต้องอ่านคู่มือก่อนนะ แต่ว่าก็สุกแล้วแหละอืมเพราะทิ้งระยะเวลานานพอสมควร นะครับอ่าเอาละครับนี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้น้ำก็ยังเดือดอยู่ยังร้อนๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้ผมน่าจะใส่น้ำ เยอะไปด้านล่างนะครับมันเลยอาจจะร้อนช้าอะไรนะ อ่าตอนนี้นะครับ เราก็จะมาลองชิมนะครับ ขอชิมน้ำก่อนนะครับว่าเข้มข้นไหม นอกจากความสะดวกสบายแล้วเราต้องชิมรสชาติก่อนครับ อืมใช้ได้อยู่นะอ่า ก็ถือว่ารสชาติดีนะครับอืม คล้ายๆต้มยำนะ ข้อเสียมันคือไม่มีหมูเองเราต้องซื้อพวกหมูอะไรมาใส่เองนะครับ น่าจะดีนะครับเพราะว่า รสชาติอาจจะเป็นทางต้มยำนิดๆแต่ก็มีกลิ่นหม่าล่านะครับ นี่เป็นรสหม่าล่าเนาะ หม่าล่าต้มยำนะครับ อืมถ้าใช้รีวิวเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่เอาไปเดินทางในเข้าค่ายหรืออยู่ในป่าหรืออะไรเงี้ยที่แบบหาไฟลำบากหาแก๊สลำบาก นะครับก็สะดวกสบายครับเติมน้ำเปล่าแล้วก็ เติมน้ำอะไรก็ได้นะ มันก็เดือดอยู่ดีนะครับมันก็ร้อนเป็นถุงความร้อนนะครับ รสชาติเออเริ่มแซ่บแล้ว เมื่อกี้ชิมไปนิดนึงตอนแรกยังไม่แซ่บไง พักนึงเริ่มเผ็ดหม่าล่านะครับอืมใช้ได้เลยครับ โดยรวมๆครับสะดวกสบายครับมันราคาก็ไม่ได้แพงมากเกินเกินไปนะครับ อ่า สามกล่อง ร้อยสิบสามบาทนะครับสามกล่อง ก็ตกสักประมาณสามสิบบาทนะครับประมาณสามสิบกว่าบาท อืมก็ได้ยังเดือดอยู่นะเนี่ยยังร้อนอยู่เลย ก็ใช้ได้ครับใครอยากลองก็ลองสั่งดูนะครับใน Lazada Lazada น่าจะมีนะฮะ โอ้โหร้อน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 จีเลย ขอโทษที เดี๋ยวดูเส้น ลองเส้นก่อนเมื่อกี้ยังไม่ได้กินเส้นชิมน้ำต้องชิมเส้นอ่ะ อืม งั้นก็ใช้ได้ครับ แต่ว่ามาบ้านบ้านเราก็แซ่บพอๆกันนะครับแต่นี่เป็นรสหม่าล่าท่านเองนะ อืม อืม แล้วก็ ลองลองซื้อมาดูครับ อืม ตัวสบายครับจัดว่าเด็ดนะครับผม ก็ อันนี้ผมก็รีวิวนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าบะหมี่กระทะร้อนแล้วกันถ้วยร้อนดีถ้วยร้อน ครับเพียงเท่านี้นะครับ อ่าก็ลองซื้อมาชิมได้นะครับ ลองซื้อออกมาเล่นได้ครับสนุกสนุก ครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม